แต่ละวันนะคะขนมก็จะสลับกันไปเรื่อยๆฤดูกาลเนี้ยค่ะ อย่างหน้าลำไยหนูก็จะมีขนมที่มันเกี่ยวกับลำไยตามฤดูกาลขึ้นมา มันก็จะแบบมีลูกเล่นตามฤดูกาลไปเรื่อยๆ ขนมที่ร้านก็จะสลับสับเปลี่ยนกันไปอะค่ะ ขายดีๆ ที่ร้านจะเป็นข้าวเหนียวหน้าค่ะ แล้วก็เป็นตะโก้ที่หนูจะทำมาแบบเยอะกว่าตัวอื่นๆ ส่วนขนมอื่นๆที่เป็นขนมแปลกๆ อย่างวันนี้ใช่ไหมคะ เมนูแนะนำก็จะเป็นขนมต้มแดงข้าวเหนียวทุเรียนข้าวเหนียวมะม่วงอย่างเงี้ยค่ะ อย่างตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเรียกว่าขนมต้มแดง ตัวแป้งจะหนึบๆคล้ายๆกับบัวลอย แล้วก็ผัดกับน้ำตาลโตนดกับมะพร้าวน้ำหอมค่ะ แล้วก็จะมีเป็นพวกแบบหม้อแกงต่างๆ ค่ะ แล้วก็ทองหยิบทองหยอดฝอยทองเม็ดขนุนข้าวเหนียวแก้วตะโก้ค่ะ แล้วก็ขนมชั้น แล้วก็จะเป็นพวกข้าวเหนียวมะม่วงอย่างเงี้ยค่ะ ที่ร้านหนูอะค่ะจะขายราคาเดียวทั้งหมดเลยก็คือ 10 บาท ซื้อ 5 ชิ้นแถมฟรี 1 ชิ้นค่ะ หนูไม่เคยขึ้นราคาเลย เพราะหนูคิดว่าบางอย่างบางตัวมันสามารถถัวกันได้ หนูก็เลยรู้สึกว่าอ๋อถ้าทีนี้ขึ้นเราก็แค่ได้กำไรน้อยหน่อย แต่เราก็ทำขนมให้มันเยอะขึ้น หนูขายอยู่ที่นี่มา 6 ปีแล้วค่ะ ปีนี้เข้าปีที่ 7 ตอนนี้มีทั้งหมด 4 สา